โอ้โหเฮีย ปกติกูเจอคนสองคนกูว่าประสาทแดกกูละกูเจอนี้ไปกูเครียดกูหนักกว่าเดิมไปเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยตายเกิน20อะเป็นไปได้ดูละตายเกิน20ฆ่า8ตัว โอ้ shit อะไรเนี่ยโมเวท โอ้โหแม่ป๋ากดอะไรไปเนี่ย โอ้โหแม่เกาะกูยังไม่ขึ้นเลยเมื่อกี้ อะไรทะลึ่ง ทะลึ่ง ทะลึ่งเฮ้ยไอ้เชี่ย อะไร มาเจอม่วงไหมซ้อ เชี่ย ไม่ทำเชี่ยเลยแม่งแม่งตายแป๊บเดียวปั๊บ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 ตายปั๊บปั๊บตาย แหม ภาพไม้กูยังไม่ไปเลยสัตว์เล่นนะตัวกูเบิร์นตัวบินหมด โอ้โหเหี้ยเอ้ย ภาพกูตัดไม่พักมาดูมีตาราง scoreboard ไหม scoreboard มีให้ดูไหม ว่าสายมั่วเขารู้กันนะใช่ปะสายออกไม้มั่วๆเขารู้กันใช่ปะ โอ้ย เฮ้ย เฮียคิดว่ารถ คิดว่าหมดที่ได้ดับรถด้วยเหรอวะ เฮ้ยโอ้ป๋ายังไม่ได้ทำเฮียอะไรตายอีกแล้ว อย่านะ ทะลึ่งทะลึ่ง กูเพิ่งเกิดเลยนะเพื่อน ให้เวลา cooldown กูวะดิบางทีกูคนตายกูเพิ่งตายมากูก็เซ็งเลยเว้ยมึงให้เวลา cooldown กูบ้างดิ เวลากู ตาย เฮ้ยกูตายเหรอเฮียคิดว่าตายสัตว์แกล้งตายงงเนี่ยมึงพลิกใหม่น้อง เล่นมาต้องเป็นทุกท่า ท่าอะไรเนี่ย ไอ้เฮียคนยืนใกล้มันเป็นท่าได้ยังไงเนี่ยกูงงมาก โอ้ยไอ้สัตว์ เห็นตีได้หน่อยมันได้ใจ อะไรของกูวะเนี่ยทำไมมันเข้าไปแล้วกูตัดทุกที่เลยวะ กูดักเก็บพวกเรียบร้อยพูดไปจบประโยคเลยสัตว์ ดงนั่นแหละตัวเก็บคิวกูเลยต่ำๆถ้าผมออกมาจากดงนั้นอะ25สวยสวยเรียบร้อยไม่ได้เฮียอะไรเลยไม่ได้อะไรจากตรงนี้เลยสักอย่างเดียวนอกจากเอาคิวไปให้มันด้วย เด็กมั่ว รีเซ็ตตัวน้องโอ้ยแล้วโอ้โหอีน้องปากเป็ดแม่งเอ้ยตั้งแต่เดี๋ยวกูเมื่อกี้แล้วเริ่มคาใจแล้วแม่งไปจิตสังหารเปล่าวะ เฮ้ยโอ้โหเฮียเอ้ย แจม โอ้โห โอ้โห แม่ มึงเล่นที่เดียวกูปะเนี่ยมึงตี53ตัวกูถามจริงวะ ไอ้เหี้ยมึงเล่นที่เดียวกูปะเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงไปตีที่ไหนมาวะ3ตัว เฮ้ย เหี้ยไม่ได้คนเหรอวะไอ้สัตว์ เหี้ยกูตายด้วยสัตว์พ่อ ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ขนาดกูยังโดน damage พ่อ ทำไมตีมันทะลุไว้เหี้ย ทำไมกูตีมันทะลุออกไปไว้สัตว์โอ้
พลเรือเอกอาคาอิยุทธโดเนทมา 10 บาท
แก๊งอะไรวะ
สวัสดีสวัสดี สวัสดีครับ เฮ้ยพี่เฉิน
โอ้ย
เก่งไปนะ
ซอยจากบางปูอุ้ย
โอ้ย
ลึง
เฉิน
ใช้ดำกันเยอะจังวะ
ลึง ซอยจากบางปู โอ้โหเฮ้ยตัดเลยทีนี้ เชียละกู เฮ็ดแม่ละกูนี่ไม่ถึงด้วยสัตว์เอ้ย ผมเด้งไปหาไอ้เฮียนั่นไม่ถึงไงสัตว์เอ้ย รีบกดไปหน่อยไอ้สัตว์ให้ทีนี้เรียบร้อยเลย โอ้โหไอ้เฮียแล้วตัวไม่ไปด้วย โอ้โหไอ้เฮียตัด ไปอีกรอบ เฮ้ยตายทำไมตัวมันค้างไว้สัตว์กู
พี่เรามาชุบพี่
เอ้าไอ้เฮีย ทำเฮียอะไรอ่ะอันนี้ โอ้ทำอะไรเนี่ยกู
ครับพี่
โดนเชี่ยอะไรวะไอ้สัตว์ โอ้โหแล้วโดนหัวกูด้วยไง ปัญหาคือแล้วโดนกูด้วยไง
คุณกินกล่องนะ
เฮียโดนของใครวะขอมีเธอแน่เลยเฮียกูว่า ขอบคุณมากนะ คนใจร้ายอย่างเธอ
แอนฟอมแอนฟอม
ของใครเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนอะไรอ่ะไอ้สัตว์รถล้มเหรอเมื่อกี้
ตี้เลย
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมีของแถมดอกหลังปัญหาผู้หญิงข้างหน้าไม่ตายได้ไงเนี่ย
ไหนบ้างนะพี่
พี่ชุบแล้วพี่ชุบแล้วอันชุบแล้วชุบอันชุบอันชุบอันมีคนเดียวมีคนเดียวมีคนเดียว
พี่จุ๊บคนไหนไปอ่ะตอนนั้น เฮ้ยเพื่อนซ้ายตรงซ้ายเพื่อนสองคน
เฮ้ยโอ้โหทำเหี้ยนะกู
มาแล้ว
เล่นเด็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 แล้วพยายามเล่นเล่นจะชุบชุบมาชุบตรงนี้แล้วชุบสแตร์
ป่าไวไปด้วย
พี่เพื่อนล้มเยอะนะ
หน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เฮียไม่น่าดื้อเลย เดี๋ยวไม่หยุดใช่ปะ
พี่เราเล่นแยกนะพี่
เอ้าไอ้เฮียตายเหรอวะ ดอกใครเนี่ยไอ้เฮียดอกเนี้ย โอ้โหเบี่ยงงี้แม่งวงสวิงโคตรกว้างอะหลุม15โฮนะกูบอกก่อนนะ ไอ้เฮียจะเบี่ยงงี้เอ้ยกูโดนอะไรอะ กูโดนพิษเหรออ๋อไอ้เฮียไฟเผากูตายโอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย เฮียเสือกเคี้ยวมีเกาะกูจะตายได้ไงแต่ไฟเผากูตายโอ้เจริญแล้วงานนี้
เดี๋ยวสีม่วงคนนึงปิดสีม่วงหน่อยปิดสีม่วงหน่อยปิดสีม่วงหน่อยปิดสีม่วงกันปิดสีม่วงกันจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เฮ้ยโอ้โหแม่งประมาณอะว่าชุบเลยกูโอ้แล้วไม่ได้ชุบเพื่อนด้วยเฮียที่เฮียกันตรงนี้แหละเฮียเพื่อนไอ้สัตว์
ต้องเคลียร์
โดนนะพี่เฉิน
เฮ้ย เอ้าเฮียไอ้บาร์ไม่ใช่แก๊งกูนี่หว่าไอ้สัตว์
มาเล่นด้วยกันก่อนครับ
อุ้ยเด้งเลยเฮียอย่างนี้
มาจะไปเลย
อันนี้มีอะไรในใจนะอันนี้มีอะไรในใจนะไม่ใช่ดูแล้วเอ้ยเอ้ยเขาเกิด
มีชมพูคนนึงเอาชมพูก่อนพี่เอาชมพูก่อน
เกิดได้ไงวะใครชุบมันวะ เฮียเอ้ย เกิดแล้วเกิดแล้ว โอ้ย จะไม่เกิดตรงนี้แหละ โอ้เชิด แม่งดูโคตรยากเลยสัตว์
จัดเลย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วใกล้แล้ว
มา
โอ้ยเหี้ย ไม่ทันด้วยเฮียเอ้ย ว่าทัน โอ้โหเฮียเอ้ย ขอบคุณมากนักกอล์ฟแจกให้กูจะแท้ดอกนี้ พ่อตายกันนะ เอ้าเฮียโอ้ อาจจะแดก อันนั้นระวัง เฮ้ย เฮียขอให้สวยๆไปแล้วกัน